ก็สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาอ่อมีก็ full moon อ่า full moon บุฟเฟ่บุฟเฟ่นะบุฟเฟ่มื้อนี้มากินอยังอ่ามีหลายอย่างเนาะเดี๋ยวจะนําเสนอให้มันอนี้ก็มีกุ้ง This is shrimp เอ่อกุ้งแล้วก็มีมีเนื้อเนาะ มีกุ้งมีเนื้อมีเนื้อแล้วก็มีเอ่อมีคาร์บไรคือน้ำแจ่วเนาะเค้าปุ่งเป็นอันนี้นเป็นอนี้แล้วก็มีอันนี้ปุ่งอันนี้คือปุ่งเรียบร้อยเนาะ Yes okay okay a l l friend is this one very good t e s t อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งเนาะเกี่ยวน,นี่มากิน บอลนี้นะมากินเป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าบอนอื่นก่อนเคยไปแล้วอันนี้คืครั้งแรกเนาะอ่าโอเคโอเคมาปิงนะถ้าปิ้งเอาปิง้งในหม้อมันจะผุสุกเนาะอะ่ปิงหมอ้อจะผุสุกแต่ว่าปิง้งบอลเนี่ยนอะไรอย่างมันจะแบบพร้อมดีเนาะฮัานจะอยู่ทังคุณเมนูฮัานอยู่ทังคุแต่ว่าที่คารย่าง วนกิการยางคือคนไล่นะเดี๋ยวไปอัดเดี๋ยวระเจ้าสีวาให้ก็เลยเอาอานนี้ก็พอนะใช้บนอ่า alright this one เอ่อมี้ เจสองคนนี้กินสองสัส์เกินซีเอ็มแล้วเจจะมีนี่เนาะโอ้ตอยก่อนแีก นี่คือกาแฟคฟนมุลกาแฟเฟนาะแต่ว,ว่ามีคนแนะนำว่าแซ่บแซ่บมันต้องมาลองมันรซอยแซ่บ อร่อยอร่อยมากนีเมฆวันไล่ตัวเนี่ยอร่อยมากโอเคเดี๋ยวกินกุ้งไห้บังเอิญเดี๋ยวกินนี่ก่อนกินทับก่อน ีสุกเลยอทองเป็นยังไงมาต้องนำซ่อมเจอแล้วแต่ <laughs> ที่คุ้มแเมนนี <laughs> ้ อนคู <Okay. S 1> โอเคนี่น,น,น <c oughs> เเอาใส่ทงกคนไปตบนะ <c oughs> เข้าเกาข้าได้อ่ะเจ๊ยเลยเอาเดี๋ยวไปลาดองแอครับกินหังไงลบอะันเนี่ยแข็ง กินหน้าแม่ยันลมันแค่นี้พอโอ้ซีซูสับขันปั่นขึ้นกันเลยอะมากินกันมันม้นเต้าจะรักจะยังจะรักกินกันเต้าจะนกเต้ามาแม่โอตรงนี้เนี่ยไฮไลท์ของคลิปนี้เนี่ยยิงดูเต้าใช่ไหมเต้าน้อยมันไม่ใช่เต้าดิ เราจะกินอันนี้เด้อเคาับกโตบ้างเรานจะกินมันจะคือแมงมุมไหนนึงเนี่ยโอ้เนี่ยสวีทปีเด้อยสวีทไอ้นี่ก็สวีทก็งานๆนนะครับสวีทดูครับสเดีก้ามปูนะปูอะไรไม่รู้ผมผมไม่เคยทานนะก็ครั้งแรกในชีวิตตัวคลิปนี้ก็มีซามป์บาซาด้วยน่าจะยังไม่รู้กันตัดเลย English Khmer or Thai Lao. Ah, Thai. Tổ cắt xô mấy, cướp cướp mấy. Đi đâu? Đi tiền ở tuổi này เผ็ดกระเพร้าไหมนี่แกนเอาตัวนั่นไทยเนาะดูครับวันนี้ผมกล้าร้องแรนนะก็มาทานหัวอะไรไม่เคยเห็นเลยนี่น้ำน่าจะเป็นตะครับตะคาบน้ำดูดูปากมันมันน่าจะมีพิษนะแรงนี่เบื่อมั้ย เคื่องกินต้องไม้ใช่อ๋อมีกระต้องไม่เหมือนดมมานกินดิไอ้นี่ผมเห็นเด็เจฟูมิทานแต่ผมไม่เคยทานนะตัปแี้สัหนึ่ ตัวนี้คือโบเซ่ใช่ไหมเออยู่ฮานนี่เลยนี่นี่เหรอนีทานเมื่อก่อนนะป่ามุกยักษ์นี่ก็เพิ่งมาเห็นวันนี้นะบรรยากตให้ไบ้างนะไอนี้ไม่ใช่กระตงมันมันเป็นอะไรเป็นอ่องเห็นเป็นอ่องอ้อร่อยดูคุปามห้อมนี่เขาดำแต่มันเขากรองให้กินได้โอเมนค่อยๆโบมีเสียงนลยนะเอ๋อปลาดุกเนื้อโซ

เดี๋ยวตองนี้กินกิดานแข้งกออกเลองกภูจิมยานลโอ้โหกองเป็นภูเขาครับพี่น้องครับมีใครไหมไม่มีอะไรแล้วข้างอะไรไม่มีข้าวนี้ครับไวกินแบบนี้โมเม่มาสวิงผม เยี้ยงสิวเล้ยงหุ่นเลี้สิวเดอ๋วเจอแม่เน,นี๋ยวแตกขึ้นนะครับโชว์นะก็อยากโชว์ก็ไม่เคยด,นดูน่ <c oughs> อ้าวอริงจริงๆด้วยสว้

เขาว่าทานน้ำเป็นเศรษฐีนะียังันได้คลิปนึงมาวันก่อนในสองคลิปเราจะในตลกสองคลิปต่อไปนี่จะไปทายอยู่โบแก้วนะเขาว่าเพื่อนๆจะบูกว่าคลิปที่ไปทานโบแก้วนี่จะไปไปกินไหมยังนั้นมันแรกจะอย่าลืมติดตามถ้าไม่ติดตามจะบม่เห็นว่า ไปกินเนี่ยดูน่าจะเป็นที่อุดมไซ่ได้กว่าแล้วอ่าอาจจะอาจจะบอดบโมแก้วเถอะอาจจะยึดที่อุดมไซ่แว,วปไปกินปิ้งจระ,ะเข้อยู่อดมใส่กินปิง้งอ่าต้องแบบนี้นะต้องกินเตาดูยังงบนนคลิปคลิปไปกินกินกระเพียบเส้นเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็ใส่เสือ้อใส่เสื้อพื้นเดียวกวันนะ จะว่าก็ได้เพราะว่าพื้นอื่นนี่ซับหัวแหงกนนะเกลงใส่พื้นเก่าไปก่อนพ่อค,คนเกาเ่าเด้คนเก่เาถึงเพเจอนเจาเมนูใหม่นะเนาะเ,เ,เ,เมนูใหม่เสื้อกเกาจะเมนูใหม่คงบ่าว่ากันนะเสื้อเก่าเจอไหมเมนูมื้อโอ้เว้นเ่มอ

Nam ạ cổng súp còn chan chập trên bánh mẫn đến mô hình mất đắm cổng mày được hả lẽo bọc cho sự thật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  sự tôi sự thật sự thật sự thật sự Leo lấy hông, đầu tiên. Siêu hai mươi sáu hai mươi sáu ai đấy năm. Ungênie hai AI năm. Ungênie hai mươi bốn. Ungênie hai mươi bốn. chứ hai mươi bốn. Ungênie hai mươi bốn. Ungênie hai mươi bốn. Ungênie hai ว่อีสานก็เป็นไห้เอานี่เอาเป็นคนทุกที่คนทุกที่คนที่ไหนอ่ะคนที่ไหนก็ได้เลยเขาต้องกำลัง มันมั N ่วละจะไทยเมันมั่วตอนจแง่มพทุจะทำบเจียงแ้มันเซ็มมันมีอะเล่นไทยไหมไทยบังไทยบังลไปแง่ dear friend this is my first time coming here and try something uh, try something new it's very uh, delicious mm. Mm. Hey, right, you want to eat the garlic? <laughs> <laughs> Indian, Indian <egg> accent. <laughs> I want to call you. I want to call you. <coughs> this is, I think, yeah. the leafle. <coughs> เอารจ้าายังเชื่อเชื่อเสเเจ้าจะเรียกอะชื่อหรือว่ชื่อหรออนชื่อชื่อเดน chưa no, chưa password là lại cái nhau nữa châu nữa vừa làm châu nữa tụ tập rồi này cho khoa người đăng phim tô rồi nè tụi nó แป๊ดของต้ตน,นเดีสน่ห์นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็กินยำมูดเถต่เ,เดี๋ยวสิปิดคลิปนี่ก่นอนเพราะว่ามันยาวแล้วเนาะจะปิดคลิปไว้เพียงเสนีห์นะยังไงก็อย่าลืมเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้แน่กดไลค์กดแชร์และกด <c oughs> ติดตามไปนาเน,นะเพื่อที่จะบุกขาดคลิปคลิปแบบนี้เนาะจะ พยายเฮ็ดคลิปตัวนี้มาเรื่อยๆจังได๋ครับขอบใจทุกคนที่กดติดตามมาละซบูดคักเดอ๋ออันนี้ก็กําลังย้อนโทรศัพท์แม่เ้อย้อนโทรศัพท์แม่เออย้อนสับแม่อย่าลมาเมาเมามาละสปอนเซอร์นะ